สวัสดีท่านคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ดิฉันนางสาวสุนิดาคำหง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ปฏิบัติการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนชุมชนประชาธิปัตย์วิทยาคาร จังหวัดปทุมธานี ได้เสนอขอเลื่อนมีวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการ ขออนุญาตแนะนำสถานศึกษาคร่าวๆก่อนนะคะ ค่ะ โรงเรียนชุมชนประชาธิปัตย์วิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 2 ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี เป็นโรงเรียนขยายโอกาสที่เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 บริหารงานโดยนางสาวกัญญพัฒน์ ภัทรโสธิ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ มีครูทั้งหมด 83 คน เป็นข้าราชการ 80 คน และครูอัตราจ้าง 3 คน ในปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 1,487 คน แบ่งเป็นระดับชั้นประถมวัย 81 คน ระดับชั้นประถมศึกษา 731 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 483 คน และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย 192 คน ขออนุญาตนำเสนอถึงสภาพปัญหาที่มาแรงบันดาลใจในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนดังนี้ค่ะ ค่ะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าธรรมชาติของวิชาคณิตศาสตร์ มีเนื้อหาที่ค่อนข้างยากนะคะ ดังจะเห็นได้จากผลการประเมินระดับชาติหรือว่า O-NET นะคะ พบว่านะคะผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนชุมชนประชาธิปัตย์วิทยาคาร อยู่ต่ำกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศนะคะ จากสภาพปัญหาดังกล่าวนะคะ ดิฉันจึงได้มีการจัดประชุม PLC ร่วมกับคณะครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะคะ ค่ะ จากการ PLC นะคะ พบว่าการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ควรใช้วิธีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นะคะ โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน หรือว่า Activity Based Learning นะคะ ค่ะ ซึ่งการจัดกิจกรรมนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนนะคะ ได้แก่ ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน ขั้นกิจกรรมการเรียนรู้ และขั้นสรุปความรู้ค่ะ ค่ะสำหรับตัวอย่างที่ดิฉันจะนำมาจัดการเรียนรู้นะคะ ก็คือแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องรูปคลี่ของรูปเรขาคณิตสามมิติค่ะ ค่ะ ซึ่งในส่วนของการนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ ก็จะมีการนำรูปภาพสิ่งของที่นักเรียนเห็นในชีวิตประจำวันนะคะ ที่มีลักษณะคล้ายกับรูปเรขาคณิตสามมิตินะคะ เพื่อเป็นการทบทวนและก็สังเกตความพร้อมของผู้เรียนค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยเห็นถึงความสำคัญนะคะ ของการนำรูปเรขาคณิตสามมิติไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของขั้นกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ก็จะให้นักเรียนนะคะทำกิจกรรม Which One with a Cube นะคะ ก็จะมีการนำกระดาษนะคะที่คล้ายกับรูปคลี่ของรูปเรขาคณิต3มิตินะคะ มาช่วยกันให้นักเรียนประกอบนะคะ แล้วถามนักเรียนว่ารูปคลี่ใดสามารถประกอบเป็นลูกบาศก์ได้นะคะ โดยกิจกรรมนี้นะคะ เราก็จะยังไม่บอกนักเรียนนะคะ ว่ารูปคลี่คืออะไรนะคะ แค่ให้นักเรียนนะคะสำรวจเฉยๆเลยค่ะ ว่ารูปใดนะคะสามารถประกอบเป็นลูกบาศก์ได้นะคะ ซึ่งการจัดกิจกรรมแบบนี้นะคะ นักเรียนก็จะค้นพบความรู้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็เกิดมโนทัศน์ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ในเรื่องของการที่รูปเรขาคณิต2มิติที่สามารถพับเป็นรูปเรขาคณิต3มิติได้ เราเรียกว่ารูปคลี่นะคะ แล้วค่อยมาสรุปความรู้ร่วมกันค่ะ ค่ะ เมื่อนักเรียนเกิดความรู้แล้วนะคะ เราจะให้นักเรียนสังเกตรูปคลี่แบบต่างๆนะคะ ของรูปเรขาคณิต3มิติ โดยใช้โปรแกรม GeoGebra นะคะ ซึ่งการใช้โปรแกรม GeoGebra เนี่ยจะเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เพราะว่านักเรียนเนี่ยจะได้เห็นภาพการเคลื่อนไหวของการคลี่รูปเรขาคณิต3มิตินะคะ แล้วก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยเห็นลักษณะของรูปเรขาคณิต3มิติได้อย่างชัดเจนมากกว่าการใช้ภาพนิ่งนะคะ ก็จะทำให้นักเรียนนะคะ เกิดความรู้ความเข้าใจและสามารถเชื่อมโยงความรู้ได้ค่ะ ค่ะ เมื่อนักเรียนเกิดความรู้ความเข้าใจแล้วนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมต่อมาค่ะ ก็คือกิจกรรมที่ชื่อว่าผังเมืองในฝันนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ นักเรียนก็จะมีการวางแผนนะคะ ประชุมกับเพื่อนในกลุ่มแบบค้าความสามารถนะคะ ว่านักเรียนเนี่ยจะสร้างเมืองในฝันประกอบไปด้วยรูปคลี่ของรูปเรขาคณิตชนิดใดบ้างนะคะ ค่ะ ในส่วนนี้นะคะ นักเรียนก็จะเกิดทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์นะคะ เรื่องการวางแผนสร้างชิ้นงานนะคะ รวมถึงเกิดความคิดสร้างสรรค์และเห็นประโยชน์ของการนำคณิตศาสตร์ไปใช้ในชีวิตจริงนะคะ ค่ะ เมื่อนักเรียนสร้างเมืองเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือให้ตัวแทนกลุ่มนักเรียนนะคะ ออกมานำเสนอตัวอย่างผังเมืองในฝันนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวแทนของนักเรียนออกมานำเสนอนะคะ แต่ว่านักเรียนเนี่ยก็จะต้องมีการพูดคุยกันภายในกลุ่มนะคะ ว่าชิ้นงานของเราประกอบไปด้วยรูปคลี่รูปเรขาคณิตสามมิติชนิดใดบ้างนะคะ นักเรียนก็จะได้นำความรู้มาประยุกต์ใช้นะคะ รวมถึงมีการกระตุ้นให้นักเรียนทำชิ้นงานนะคะ โดยคุณครูจะมีการมอบสแตมป์สะสมแต้มนะคะ ให้กับกลุ่มที่ได้คะแนนโหวตจากเพื่อนมากที่สุดค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อนักเรียนนำเสนอเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีการสรุปความรู้ร่วมกันนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะ ครูก็จะใช้โปรแกรมวงล้อสุ่มนะคะ จากโปรแกรม Wheel of Name นะคะ ก็จะเป็นวงล้อสุ่มที่เป็นรูปคลี่ของรูปเรขาคณิตสามมิตินะคะ ค่ะ สังเกตว่านะคะ พอเราใช้สื่อที่เป็นเทคโนโลยีเนี่ย นักเรียนนะคะก็จะเกิดความตื่นเต้นนะคะ รู้สึกอยากเรียนวิชาคณิตศาสตร์ และก็มีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์อีกด้วยค่ะ ค่ะ หลังจากที่นักเรียนตอบคำถามเพื่อสรุปความรู้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นการที่ครูเนี่ยสามารถเช็คได้ว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในระดับใดนะคะ ก็จะมีการทบทวนความรู้ของนักเรียนนะคะ โดยการให้นักเรียนทำใบงานนะคะ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็น 2 ตอนนะคะ ซึ่งใบงานตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นให้นักเรียนนะคะ วาดรูปคลี่ของรูปเรขาคณิตสามมิติค่ะ ในส่วนของตอนที่2นะคะ ก็จะให้นักเรียนตอบคำถามนะคะ ว่ารูปคลี่เป็นรูปคลี่ของรูปเรขาคณิตสามมิติชนิดใดนะคะ ซึ่งนะคะผลจากการทำใบงานนะคะ พบว่านักเรียนทั้ง 30 คนนะคะ ผ่านเกณฑ์ประเมินด้านความรู้70%ขึ้นไป รวมถึงนะคะ นักเรียนมีความสามารถในการแสดงขั้นตอนการประกอบรูปคลี่ของรูปเรขาคณิตสามมิติได้นะคะ รวมถึงนะคะสมรรถนะในด้านการสื่อสาร การคิด คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน ผ่านเกณฑ์ทั้ง 30 คนค่ะ ค่ะ ขอบคุณท่านคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ